You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
โอเค อ่ะ เชิญเลยครับ
อ่าครับผมก็อ่าสำหรับของผมวันนี้ก็ไปออก paper เป็น bi-weekly ไปนะครับก็ประเด็นสำคัญสำคัญสองในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เห็นก็จะมีประมาณสองเรื่องก็คือหนึ่งนะก็มีจากการที่ประชุมเนี่ยได้อนุมัติให้ เอ โอ ที เนี่ยก่อสร้างส่วนต่อขยายทางทิศตะวันออกของอาคารผู้โดยสารหลักก็อันนี้ก็มีมูลค่าประมาณ แปดพัน ล้านบาทนะครับก็น่าจะนำเข้าประมูลในไตรมาสสามปีนี้ แล้วก็สองนะครับบริษัทใหม่นะครับบริษัท Civil Engineering จำกัดมหาชนนะครับกำลังจะ ไอ พี โอ เข้าตลาดนะครับด้วยหุ้นสองร้อยล้านหุ้นนะครับราคา สี่จุดหก บาทต่อหุ้นซึ่งบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดกลางนะครับอ่ามี backlog ประมาณ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาทก็จะเข้าเทรดในเซ็ตภายใต้ชื่อ Civil ในเดือนนี้ปลายปลายเดือนนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องที่จะเสริมนะครับก็คือโครงการรถไฟรางคู่ขนาดเบานะครับสายบางนาสุวรรณภูมิหรือก็คือสายสีเงินเนี่ยก็ซึ่งน่าจะซึ่งดูแล้วน่าจะมีความแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะก็ก็ อ่าสายนี้มันก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับที่สถานีบางนาแล้วก็สายสีเหลืองที่สำโรงแล้วก็มีไปเชื่อมกับ Airport Rail Link อีกที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็กทมเนี่ยก็คาดว่าจะเสนอโมเดลที่เหมาะสมในการลงทุนต่อคณะกรรมการได้ในต้นปีนี้นะครับแล้วก็จะยื่นเรื่องเข้าครม.ต่อไปนะครับ แล้วก็น่าจะประมูลได้ในประมาณปีหน้าก็มูลค่าของโครงการนี้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงในเรื่อง cost นะครับก็ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่า cost ของกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยสามอย่างหลักๆนะครับก็คือหนึ่งก็คือราคาวัสดุก่อสร้างครับอันนี้จะสักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ cost ทั้งหมด อ่าแล้วก็ค่าแรงนะครับประมาณ สิบสองถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำมันประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาประเด็นเรื่องแรกเป็นค่าแรงก่อนเลยแล้วกันก็อ่าเห็นได้ในแผนภาพที่สี่สิบนะครับอยู่ล่างๆหน่อย
สี่สิบนะครับ โอเค โอเค
ครับผมก็เราก็มีการดู ผลกระทบของค่าแรงขั้นต่ำถ้าเกิดมีมีการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำจริงๆเนี่ยเราก็ดูจากอ่าเราก็ศึกษาจากสามวิธีก็คือหนึ่งก็คือเป็นการทำ sensitivity analysis นะครับแล้วก็สองเราก็ดูจาก historical data นะครับแล้วก็สามก็อ่าเราก็ได้ไปพูดคุยกับบริษัทโดยตรงนะครับก็จากหนึ่งนะครับจากการที่เราทำ sensitivity analysis ก็จากแผนภาพนี้ก็เห็นได้ว่าถ้าเกิดเราสมมุติว่าผลกระทบของค่าแรงเนี่ยเข้าบริษัทเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือเรา assume ว่า hedging ใน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ทุกๆการขึ้นของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงก็จะทำให้ผลกำไรของปี สองพันยี่สิบสาม ของ Stecon เนี่ยลง อ่า สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ซี เค สองจุดสามแปด Sefco หนึ่งจุดห้าสาม แล้วก็ Pylon ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ อ่าซึ่งอันนี้ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะดูแบบว่าเป็นไปได้ยากหน่อยเพราะว่าอ่าบริษัทนี้ก็บอกว่าค่าแรงส่วนมากอ่าพนักงานที่เป็นแรงงานส่วนมากเนี่ยจะเป็น skill labor ซึ่งมีการให้ค่าแรงที่มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแล้วก็เป็นสัญญาของเขาก็คือถ้ามีการปรับค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มมาจริงๆก็อาจจะไม่ได้เห็นผลกระทบมากนัก แล้วก็สองนะครับเราก็ย้อนไปดูใน historical data นะครับก็มีการขึ้นค่าแรงประมาณสามครั้งในรอบห้าปีที่ผ่านมา ก็จากการที่ดูอ่าพี่บอมเลื่อนลงมานิดนึง
ได้เลยครับ
ครับผมมันจะอ่า อ่าลงลงลงมาอีก figure สี่สิบสองนะครับอ่าก็จะเห็นว่าตัว gross margin ของบริษัททั้งหมดที่เป็นที่เราดูอยู่ในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันก็ดูว่าไม่ค่อยจะแปรผันตามค่าแรงเท่าไหร่ก็ดูว่ามีความสัมพันธ์น้อย ซึ่งจากการพูดคุยกับบริษัทนะครับก็คืออย่างที่บอกก็คือค่าแรงงานส่วนมากเป็นแรงงานที่มีฝีมือแล้วก็มีรายได้มีการจ่ายค่าแรงมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำค่อนข้างมากอยู่แล้วที่ที่เคยพูดคุยก็จะประมาณสักสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทต่อวัน ก็ แล้วก็ตัวค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็สามารถส่งต่อไปให้เจ้าของโครงการได้อีกทำให้เราก็เชื่อว่าสรุปก็คือการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อกลุ่มรับเหมาก่อสร้างในในมุมที่ค่อนข้างจำกัดอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบเยอะขนาดนั้น แล้วก็ขอเสริมเรื่องอ่าราคาน้ำมันนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนต้นๆเมื่อกี้ว่าราคาน้ำมันคิดเป็นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของ cost ทั้งหมดของบริษัทนะครับ ก็เราก็เคยทำอ่า อ่าเราก็เคยมองไปในอดีตเหมือนเหมือนกับตัวค่าแรงนี้ก็คือจากแผนภาพที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบนะครับก็จะเห็นว่าตัว gross margin ของบริษัทที่ที่เราดูอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ได้วิ่งตามตัวอ่าราคาน้ำมันมากนักนะครับ ก็ คล้ายๆกับค่าแรงขั้นต่ำก็คือบริษัทเนี่ยสามารถมีการ hedging ราคาน้ำมันได้แล้วก็ สามารถส่งต่อคอสส่วนนี้ไปให้กับบริษัทเจ้าของโครงการได้เช่นกัน ก็ ในเรื่องคอสก็ประมาณนี้ครับผมก็เราสรุปก็ยังมีบวกต่อกลุ่ม
ครับเดี๋ยวพี่ผม เดี๋ยวผมเสริมค่ะผมเสริมน้องพีคนิดนึงคือเรื่องเกี่ยวกับเอ่อต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยนะครับของก่อสร้างเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นซีเมนต์เป็นปูนเป็นหรือเป็นน้ำมันหรือเป็นทุกอย่างเนี่ยนะครับ เอ่อถ้ามันมีการปรับตัวขึ้นมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อเวลามันเป็นการเปิดโครงการหรือว่าเปิดสัมปทาน ที โอ อาร์ โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย มันจะ cost adjust ให้อยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว นะฮะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเหล็กมันไปทำตรงราคาตอนนี้ราคาเหล็กมาสมมตินะครับราคาเหล็กมันอยู่ร้อยหนึ่งสมมติมันขึ้นไปสองร้อยอย่างเงี้ย โปรเจกต์ใหม่ๆที่เขาเปิด ที โอ อาร์ เนี่ยมันก็จะเริ่ม adjust cost ที่เป็นแบบสองใกล้ๆกับสองร้อยเข้าไปไม่ใช่ว่าอยู่ร้อยหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วผู้ประกอบการรับเหมาโดนบีบผ่าน margin นะครับไม่ใช่ นะนี่อย่างโครงการใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีการ adjust cost ให้แล้วส่วนหนึ่งด้วย นะครับอ่ะต่อเลยครับ
ครับผมก็อ่าก็เสริมอีกนิดนึงก็คือพวกค่าเหล็กค่าปูนอะไรเงี้ยส่วนมากอ่า อ่าบริษัทรับเหมาเนี่ยก็จะแบบว่าถ้าเกิดได้โครงการไปแล้วเขาก็จะซื้อเหล็กทิ้งไว้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของราคาในช่วงนั้นก็อาจจะไม่ได้มีผลต่อ margin ของบริษัทมากเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลนึงที่ว่ามันกระทบไม่เยอะ
อืม ครับ โอเคอ่ะลงมาที่สรุปเลยครับพีค
ครับก็สรุปนะครับก็เราก็ยังมีมุมมองเป็นบวกต่อกลุ่มโดยรวมนะครับจากภาพรวมของภาพใหญ่ที่ งานใน งานรับเหมาในอนาคตเนี่ยในปีนี้และปีหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเริ่ม ออกมาประมูลเยอะขึ้นและมูลค่ามากมากมากยิ่งขึ้นแล้วก็โดย top pick ของเราก็ยังเป็น STECON นะครับก็เป็นหุ้นที่ได้รับผลประโยชน์ต่องานที่ออกมาโดยตรงนะครับแล้วก็ยังมีมุมของบริษัทที่ gross margin เนี่ยดูท่าจะเป็นอยู่ในแนวโน้มที่จะฟื้นตัวนะครับแล้วก็ราคาหุ้นก็ยังค่อนข้าง laggard กับกลุ่มอยู่
ครับแล้วก็สายสีม่วงนะครับก็จะมีการประกาศวงเงินประมาณสัก เจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ยนะครับน่าจะประกาศในเดือนกุมภาพันธ์แล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะแล้วก็เปิดเข้ามาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมมองอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าออกมาเป็นแบบแต่ละ contract เหมือนกันเนี่ยผมว่าก็อาจจะขึ้นทีละนิด แต่ถ้ามีการจับมือกันเช่นแบบ ซี เค จับมือกับ Stecon อีกอีกเนี่ยนะครับผมว่าขึ้นคู่นะครับแล้วผมว่า Stecon ขึ้นแรงกว่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ติดตามดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นการจับมือเหมือนกันในอดีตไหมนะครับที่อยู่ๆ ซี เค ไอ้ที่อยู่ๆ Stecon เนี่ยหันมาจับมือ ซี เค แล้วก็เดินหน้าร่วมประมูลนะครับถ้าได้ contract เยอะกว่าเดิมนะครับก็ติดตามกันนะครับแต่ว่าถามเราเราคิดว่าจับมือกันเนี่ยมัน win-win ทั้งคู่อยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเราคิดว่า exposure ในการเปิด upside ขึ้นไปอ่ะ Stecon อาจจะมากกว่าเฉพาะการทาง นะครับประมาณนี้โอเควันนี้ขอบคุณทางพีคมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคเรามาต่อกันภาพใหญ่นะครับสำหรับพี่ปุ๊กันนะครับสวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
ครับอ่ะวันนี้ขออนุญาตพี่ปุ๊อัปเดตเป็นตัว จี ซี ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาที่ทิศทางราคาน้ำมันกันครับ
ครับ ก็สำหรับ PTTGC นะครับ เรายัง maintain neutral rating นะครับ target price หกสิบจุดห้า นะครับ เรามองภาพของ PTTGC เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมก่อนหน้าเนี่ยเราจะมองเขาเป็น upstream proxy มาโดยตลอด ก็คือราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ นะครับ แต่ว่า จากนี้ไปเนี่ยเราเปลี่ยนมุมมองก็คือ benefit ในเรื่องของ ตัว ต้นทุนก๊าซที่มีราคาต่ำเนี่ย มันลดลงค่อนข้างมีนัยสำคัญ นะครับ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยมาจาก สาม ปัจจัย ก็คือเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องมาจากที่ ethane availability เนี่ยซึ่งซึ่งเป็นตัวที่ถูกจริงๆเนี่ย มันลดลง นะครับ อันนี้เป็นผลมาจากการ delay ของโปรเจกต์เอราวัณ นะครับที่ปตทสผเนี่ยเข้า site ได้ช้านะครับ ก็เลยทำให้ในแง่ของปริมาณอีเทนเนี่ยจากแหล่งปริมาณก๊าซธรรมชาติจากแหล่งเอราวัณเนี่ยมันหายไป พอมันหายไปปุ๊บไอ้โรงแยกก๊าซมันก็ต้อง run ต่ำลงนะครับ พอโรงแยกก๊าซ run ต่ำต่ำลงเนี่ยไอ้ตัวอีเทนเนี่ยก็ก็ก็ลดลงด้วย ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเดิมเนี่ยปตท จี ซี เนี่ยเคยใช้อีเทนเนี่ยประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอนาคตเนี่ยจะเหลือประมาณสัก สี่สิบถึ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยในส่วนที่สองเนี่ยก็คือแก๊สอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่ จี ซี เคยใช้เป็น feedstock เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยราคามันเป็น net back pricing to polypropylene นะครับปัจจุบันเนี่ยสูตรราคาเนี้ยถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับตั้งแต่สักประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับเพียงแต่ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเรายังไม่เห็นผลของมันเพราะราคาน้ำมันมันอยู่ในระดับต่ำนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นผลของมันแล้วก็คือว่า พอมันเปลี่ยนจากลิงก์ราคาลิงก์ไปกับ พี พี เนี่ยไปไปลิงก์ติดกับราคา แอล พี จี ของ Saudi Aramco เนี่ยมันกลายเป็นว่า ต้นทุนเนี่ยมันขึ้นตามราคาน้ำมันดิบเลยนะครับเพราะว่า แอล พี จีเนี่ยก็คือ
อืม
by product ของของของ ตัวน้ำมันเนี่ยก็ขึ้นตามราคาน้ำมันดิบ
พี่ปูครับพี่ปู รบกวนพี่ปูนิดนึงนะครับอ่าอธิบายให้คุณฟังนิดนึงช้าๆอีกทีนึงนะครับว่าที่พี่ปูบอกว่าปรับมาเป็นไม่ใช่เป็นเอ่อการได้ประโยชน์จากน้ำมันแล้วเนี่ยที่เขาพยายามจะปรับเนี่ยหนึ่งเลยคือแล้วเขาปรับทำไมอะครับพี่
ครับ ก็ก็มันเป็นเพื่อสะท้อน ตัวตัวการเปลี่ยนแปลงของ
อืม
โครงสร้างนะครับคือเดิมเนี่ย ตอนที่ปตท.ลงทุนโรงแยกแยกก๊าซนะครับสมัยก่อตั้งมาบตาพุดเลยเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนั้นก็ไปเชิญผู้ประกอบการเนี่ยมาลงทุนโรงงานปิโตรเคมีเพราะเขารู้แล้วว่าว่าเจอแหล่งก๊าซบงกชเอราวัณจะต้องเอาก๊าซธรรมชาติขึ้นมาแล้วจะต้องเอามาแยกเพื่อที่จะเอา ซี หนึ่ง หรือว่าไอไอไอพวกมีเทนเนี่ยไปให้โรงไฟฟ้า ส่วนส่วนอีเทนเนี่ยก็จะเอามาสร้างเป็นโรงงานปิโตรเคมแต่ตอนนั้นนะผู้ลงทุนปิโตรเคมเนี่ยมันบ้านเราไม่รู้จักปิโตรเคมนะครับตอนก่อสร้างมาบตาพุดก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าไปให้เป็นลักษณะของแบบว่าโอเค
อืม
margin link กับราคาละกันราคาเม็ดพลาสติก
อ๋อ
แต่คราวนี้มันมันมันสร้างมาสามสิบปีแล้วอะครับจนสัมปทาน
อืม อืม
เอราวัณมันมันบงกชเอราวัณมันมันหมดแล้วรอบนี้ปีนี้
ครับ
เขาก็ต้องมีการปรับสัญญาให้มันสะท้อน
อืม
ราคาที่มันเป็นปัจจุบันมากขึ้นเขาก็เลยปรับไปลิงก์
อืม
นะครับกับกับพวก ราคา แอล พี จี แทนเพื่อให้มันสอดคล้องกับมูลค่าที่มันเป็นในส่วนนี้
โอ้โห อืม
ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอราคาน้ำมันมันขึ้นเนี่ยไอ้ต้นทุนในส่วน
ครับ โดนละ
สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้เป็น แอล พี จี แล้วก็โพรเพนเนี่ย มันโดนละ จากเดิมที่มัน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 ไม่เคยโดนเพราะมันลิงก์ติดกับเม็ดพลาสติก
อืม
นะครับ
โอ้ยมันก็เยอะอยู่นะพี่โดยเฉพาะตอนนี้ราคาน้ำมันมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของปีนี้ เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยเรารู้เลยว่า chemical มันดีมากนะครับเพราะมันมี
ครับ
supply disruption เยอะ polar vortex เยอะอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทำให้
อืม
spread ขึ้นไปสูงมาก แปดเก้าร้อย เหรียญแต่ปีนี้
อืม
ทุกคนก็ปีที่แล้วทุกคนก็พยายามเตะ shutdown มาอยู่ปีนี้หมดนะครับเพราะว่าอยากจะ capture benefit ตรงนั้นคราวนี้ปีนี้เลย shutdown เยอะมากนะครับมี โดย shutdown ทุกไตรมาสเลยแต่หนักๆเนี่ยจะเริ่มไตรมาสสอง
อืม
สาม สี่ นะครับ
ครับ
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า PTTGC ต้องใช้แนปท่าเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าแก๊สเนี่ย ตัวโอเลฟินสามโอเลฟิน บี พี อี เนี่ยหรือว่า พวกโรงงาน โอเลฟินสอง สองทับหนึ่ง สองทับสาม สองทับสองเนี่ยพวกนี้เป็น gas base หมดเลย
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องไปใช้นัฟท่าเปลี่ยนไปใช้นัฟท่าก็เลยกลายเป็นว่าสัดส่วนเนี่ยเดิมเนี่ยเราใช้นัฟท่าแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกลายเป็นว่า
เป็นยี่สิบห้าเลย
เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่มันได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มันอยู่อยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าความได้เปรียบในเชิงของต้นทุนเนี่ยมันลดลง นะครับก็ก็ไม่ได้แตกต่างก็คือยังพรีเมียมจากผู้ประกอบการปิโตรเคมีอื่นๆแต่ว่าก็ถือว่าลดลงค่อนข้างมีนัยยะ
อืม ครับ
นะครับนั่นก็เป็นสา
เพราะฉะนั้นเนี่ยจี ซี จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งคือตอนน้ำมันลงผมพูดถูกไหมพี่
ถูกครับแล้วก็หรือหรือไม่งั้นเนี่ยก็คือก๊าซบงกชเอราวัณเนี่ยไม่ shortfall นะครับอ่าชาร์จจากเอราวัณไม่
โอ้โห อืม นี่ภาพมันเปลี่ยนเลยนะ
shortfall ใช่มาภาพภาพโครงสร้างเนี่ยมันเปลี่ยน
อืม อืมโอ้โห
นะครับในระยะสั้นอย่างน้อยก็คือปีนี้ นะครับที่ที่ก๊าซเอราวัณมัน
อืม
shortfall แต่นะถ้าถ้าในอีกปีหน้าพอก๊าซ เอราวัณเริ่ม ramp up ขึ้นได้นะครับตัว competitiveness จะค่อยๆกลับมา
อืม
นะครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นใครที่สถาบันกับต่างชาติที่ใครที่เคย
ก็เราเราก็
enjoy จี ซี กับน้ำมันขาขึ้นนี่วันนี้ต้องปรับพอร์ตเลยไหมเนี่ยพี่ปุ๊
ใช่ครับผมเชื่อว่าเขาจะเริ่มปรับพอร์ตนะครับ
อืม
ก็ก็ตรงเนี้ยน่าน่าในช่วงสั้นเนี่ยอาอาจจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะเริ่มเห็นในไตรมาสสี่เพราะไตรมาสสี่เนี่ยราคาน้ำมันมันเริ่มทะลุทะลวงขึ้นมาแล้วคนก็จะ
ครับ
question ว่าเอ๊ะทำไมหุ้น PTTGC มันไม่ขึ้นตามก็มันก็มาเฉลยอยู่ตรงนี้ครับก็ในไตรมาสสี่เนี่ยเรา
อืม อืม
estimate ว่า PTTGC เนี่ยจะมีกำไรสุทธิ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน นะครับ
โอ้โห
ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q เพราะว่า Aromatic เนี่ยภาพชัดเจนว่าธุรกิจมันแย่ลงตาม spread Olefin เนี่ย
อืม
ถึงแม้ว่าราคา เอช ดี พี อี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่าธุรกิจ
อืม
Olefin ก็จะอ่อนตัวลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนเมื่อกี้แหละคือราคา แอล พี จี แล้วก็นัฟท่าเนี่ยมันขึ้น outperform ในส่วนของราคาเม็ดพลาสติกที่ขึ้นซึ่งมันกดดันทำให้ธุรกิจโอเลฟินเนี่ยมี margin ที่ลดลง นะครับในขณะที่โรงกลั่นเนี่ยมันดีของมันอยู่แล้วเพราะว่าค่าการกลั่นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเป็นหกเหรียญนิดๆ refinery run ก็
อืม ครับ
run เต็มแล้วก็มี inventory gain นะครับ
ครับ
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยงบเนี่ยมันก็เลยลดลงทั้ง year on year และ Q on Q แล้วก็ออกมาทั้งปีเนี่ย ดูแล้วปีที่แล้วเนี่ยดูเหมือนจะทำพีคที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ
อืม
เทิร์นดีขึ้นจากมีกำไรแค่สองร้อยล้านในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็แต่ว่าก็มีdownside จากที่เราประมาณการประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ คิดเป็นประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ full year forecast quarter หนึ่งเนี่ยราคาน้ำมันขึ้นไปอีกเนี่ยเรามองว่าอย่างเก่งก็
อืม อืม
flat นะครับ
ครับ
เพราะว่าโอเคโรงกลั่นดีของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าธุรกิจ olefin เนี่ยจะแย่ลงนะครับจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีการเริ่มมีการ
อืม
shutdown ไอตัวโรงงานนะครับ
อืม
aromatic เนี่ยอาจจะดีขึ้นเล็กน้อยหรือว่าทรงๆนะครับเพราะว่า spread เนี่ยตอนนี้ก็คืออาจจะดีขึ้นแต่ว่าก็ยังค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็พวกพวก
ครับ อืม
aromatic เนี่ยเป็น direct derivative ของของราคาน้ำมัน นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็แต่ว่า net profit เนี่ยอาจจะดีขึ้นจาก extra expense นะครับที่ลดลงเพราะว่าในไตรมาส
อืม
สี่เนี่ยมีการ book extra expense ที่เกี่ยวข้องกับการ acquisition Allnex นะครับในในยุโรปนะครับเข้ามาประมาณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับส่วนใหญ่เป็นเอฟ
ครับ
เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ loss แล้วก็ merger expense นะครับก็จะหายไปตรงนี้แล้วก็
อืม
inventory gain น่าจะมาเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เลยมองดูว่ามันมันโครงสร้างมันเริ่มเปลี่ยนนะครับอย่างน้อยก็ช่วงสั้นในช่วงในช่วงปีนี้นะครับก็เลยยัง maintain neutral rating target ไป
โอเค ครับ
หกสิบจุดห้า ครับ
ครับพี่ปุ๊ผมถามนิดนึงครับคืออ่ะไม่ผมผมอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับ คิว สี่ ละผมอยากถามว่าแล้วถ้าเป็นโครงสร้างแบบนี้เนี่ยเอ่อผมอาจคิดคิดคร่าวๆนะครับมันอาจจะเร็วจนเกินไปที่เราอาจจะประเมินว่าเฮ้ย downside ของราคาหุ้นกับ earning ในปี สองพันยี่สิบสองอ่ะรวมถึงในอนาคตเลยอ่ะ ถ้ามันปรับสัดส่วนจากต้นทุนที่มันลิงก์กับน้ำมันแล้วน้ำมันมันขึ้นขนาดนี้พี่ปูคิดว่ามันมี downside ของ earning สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ target price ไว้ตรงไหนยังไงบ้างครับเอาคร่าวๆก็ได้พี่เพราะผมเข้าใจว่าตอนนี้มันอาจจะประเมินลำบาก
คือคือตอนนี้นะครับก็คือ เนื่องจากในส่วนของเอ่อตัวที่ได้ประโยชน์จากเอ่อเอ่อน้ำมันขาขึ้นเนี่ยมันเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ต้นทุนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันก็จะมี downside ต่อต่อผลการดำเนินงาน นะครับ
อืม
เอ่อเราประเมินคร่าวๆอย่างนี้ละกันเอ่อเขามีเอ่อเม็ดพลาสติกประมาณสามล้านตันแล้วก็แล้วก็หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะหก หก สามสิบแปดก็คือกลมๆประมาณสองล้านตัน ถ้ามันขึ้นขึ้นสิบเหรียญอ่ะสมมติว่ามันขึ้นสิบเหรียญ
อืม อืมสองล้านตันสิบเหรียญ
ก็ก็หกสิบ อ่าก็ก็เอ่อเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญ
โอ้โห
โดยโดยประมาณ นะครับ
โอเค
เออ อ่าครับประมาณนั้น
โอเคอ่ะพี่ปูครับแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย โฟลเนี่ยน่าจะต้องไหลออกแล้วแหละจาก จี ซี แล้วเดี๋ยวปลายปีค่อยไปว่ากันถ้าราคาน้ำมันมันลงมา ตัวไหนจะเป็นตัวโชคดีที่รับโฟลของ จี ซี ครับพี่
ก็เอ่อเอ่อตอนนี้ด้วยความที่ว่า chemical เนี่ย sector มันค่อนข้าง bearish นะครับเอ่อมันก็จะเหลืออยู่แค่ตัวเดียวครับที่เป็น outperform ก็คือก็คือ ไอ วี แอล นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอ่อเราคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะออกจาก จี ซี เข้าไปที่ ไอ วี แอล เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ไอ วี แอล เนี่ย เอ่อโครงสร้างต้นทุนเขาอะจริงๆเนี่ยเม็ดเม็ดอ่าจริงๆมันเป็น downstream ก็คือ เพชร นะครับ downstream chemical ซึ่งจริงๆอ่ะพวก downstream เนี่ย คือส่วนใหญ่ก็เป็น cost plus แหละ นะครับต้นทุนราคาน้ำมันดิบขึ้นก็ก็ก็
อ่าฮะครับ
plus เข้าไปในใน margin Margin ทรงนะครับแล้วก็แล้วก็เพิ่มราคาเข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ ไอ วี แอล เนี่ยมันเป็นในส่วนของเพชร นะครับเราก็เลยเชื่อว่า ในแง่ของ หุ้นเนี่ย earning เนี่ยมันจะ resilient กว่าไม่ใช่ว่าไม่ impact นะครับ
อืม
impact เหมือนกันแต่ว่าอาจจะ
อืม
resilient กว่า นะครับเพราะว่าเวลามันมันมันน้ำมันมันขึ้นเนี่ย
อืม
เม็ดพลาสติกมันปรับเป็นเดือนอยู่แล้วราคามันเป็น monthly contract price นะครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าต้นทุนมันขึ้นทุกวันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ก็มีความเป็นไปได้ว่า
อืม
margin มันอาจจะถูกกดดัน นะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ย
โอเค
มันก็จะไม่ได้มีอะไรที่มันจะเซอร์ไพรส์มากเมื่อเทียบกับ
อืม
ตัว จี ซี ที่ทุกคนก่อนหน้านี้ expect ว่ามันจะดีมาโดยตลอด นะครับจากการที่มันเป็น
โอเค
upstream proxy มาโดยตลอดในอดีตครับ
โอเคได้ครับอ่ะเรามากันในประเด็นใหญ่ประเด็นที่สองนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคาหุ้นอ่าราคาตลาดไอ้ราคา index ของอเมริกาเนี่ยก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น NASDAQ เป็น Dow Jones เป็น เอส แอนด์ พี นะแต่ว่า sector หนึ่งที่ยัง perform ได้นะครับอ่าจริงๆคือจะมี utility นะครับอ่า property นะครับแล้วก็ energy นะครับ มาที่ energy นิดนึงครับพี่ปุ๊ราคาน้ำมันดิบนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอ่าพี่ปุ๊มองไงดีครับรอบนี้
คือคือรอบนี้เนี่ยเราต้องแยก fundamental กับ
อืม
asset allocation ออกออกจากกัน นะครับ
ชัดเจน
ในแง่ของ fundamental เนี่ยตลาดน้ำมันเนี่ยในอนาคต หลังหลังหลังไตรมาสหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ย ตลาดน้ำมันจะ turn เป็น surplus นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย ตัว inventory เนี่ยมันน้ำมันเนี่ยมันน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วราคาน้ำมันเนี่ยถ้าตามนี้มันจะต้อง soft ลงนะครับอันนี้คือทางฝั่ง
ครับ
fundamental แต่ตอนนี้
อืม
มันมีในเรื่องของ asset allocation มาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังกลัวอะไร
อืม
กลัวเงินเฟ้อกลัวดอกเบี้ยขึ้น นะครับ
ครับ
ในแง่ของ asset allocation เนี่ยมันก็คือจะต้องเข้า commodity เพื่อ hedge against inflation แล้ว commodity ตัวหนึ่งที่
อืม
ค่อนข้างมี liquidity สูงก็คือน้ำมัน นะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พวก speculative investor เนี่ย hedge against inflation โดยการซื้อ position น้ำมันเข้าไปเยอะมากช่วงนี้นะครับแล้วก็ดันราคาน้ำมันขึ้นแล้วมันก็วนวนเป็นลูปก็คือพอราคาน้ำมันขึ้นความกลัวในเรื่อง inflation ก็กลับมาเพิ่มขึ้นอีก แล้วตอนนี้ตลาดเลือกที่จะรับในส่วนของข่าวข่าวดีอย่างเดียวเลยข่าวร้ายไม่รับเลยนะครับมันก็เลยดันราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำ เจ็ดปี high ไปละ seven year high ไปเรียบร้อย
อืม
สูงสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบ สี่ คราวนี้แล้วถามว่าแล้วแล้วไอ้ speculative position เนี่ยมันจะอยู่นานหรือเปล่า เอ่อก็ก็ความกลัวในเรื่อง inflation เนี่ยมันจบเมื่อไหร่ล่ะ นะครับอันนี้ก็คือคือสิ่งสำคัญ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคน price in ว่าดอกเบี้ยสุดละเนี่ยขึ้นมากสุดละสี่ครั้งห้าครั้งหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่ามาตรการอะไรเนี่ยถูกใช้ไปหมดแล้ว ตรงนั้นน่ะมันก็จะถูก take profit ลงมานะครับ
ครับ
ก็ก็ก็คงอ่าต้องยอมรับว่าตอนนี้ หุ้นที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำมันขาขึ้นหรือต้นน้ำเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์ จากการทำ asset allocation ที่ไปเข้าน้ำมันแล้วทำให้ราคาน้ำมันมันขึ้น คือคือหุ้นหุ้นมันจะได้ทางอ้อม
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าในสุดท้ายอ่ะก็ก็ต้อง เขาเรียกอะไร speculative อย่างระมัดระวังละกัน เพราะว่าราคาน้ำมันที่แพงเกินไปสุดท้ายมันจะวนมาฆ่าตัวเอง ก็คือ demand จะหดตัว
อืม
นะครับ demand จะการบริโภคน้ำมันจะหดตัวลงและสุดท้ายเนี่ยก็จะกระทบเศรษฐกิจ ครับ
โอเคชัดเจนมากพี่ปูครับแล้วถ้าเป็นเกมสรุปมาภาพหนึ่งที่เป็น จี ซี อาจจะเห็น flow ไหลออกภาพสองที่น้ำมันอาจจะขึ้นแต่ขึ้นแล้วรอเตรียมลงแต่เรายังไม่ทราบว่าจะลงเมื่อไหร่เนี่ย พี่ปูแนะนำยังไงดีครับถ้าผมดูทรงแบบนี้กลับกลายเป็นว่าใครจะเล่นสอผอก็อาจจะกักกักกักนิดนึงหรือแบบกักกักกลัวๆนิดนึงอย่างนี้มาลงกันเลยดีกว่าไหมพี่พี่ปูแนะนำยังไงดีครับ
ก็ เอ่อ ถ้าถ้ามีอยู่แล้วสำหรับสผก็ let profit run ไป นะครับ
โอเค
ถ้าถ้าในแง่ของของคนที่ไม่มี high risk ก็จะไป speculative ก็ได้นะครับ เพราะว่า
อืม
upside to target price เนี่ยของเราที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยมันก็มันก็ค่อนข้าง limit นะ แต่ว่าถ้าราคาน้ำมัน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 ค่าเฉลี่ยมันปรับขึ้น มันก็ยังพอมีมีอยู่ นะครับ ก็คือทุกๆ หนึ่ง บาทเนี่ยก็คือทุกๆ หนึ่ง เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยก็คือ
หนึ่งเหรียญ
หนึ่ง บาท หนึ่ง บาทต่อหุ้น นะครับในแง่ของ valuation ของสผ นะครับ ในขณะที่โรงกลั่นเนี่ยเราก็อาจจะเข้าไป speculative ได้ก็คือเข้าไปเพิ่ม position ได้ เพราะว่าการการที่ราคาน้ำมันปรับขึ้น inventory gain ก็มา ตอนนี้เนี่ยเราก็แนะนำนะครับ
อืม
top pick เราเป็น เอส พี อาร์ ซี แต่ว่าเราก็อาจจะมองทางเลือกตัวที่ valuation ถูกเข้ามาได้ ก็คืออย่างเช่นไทยออยล์บางจาก นะครับ
อืมโอเคได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่ปูมากครับ
ครับ สวัสดีครับ